โยไม่มีความหมายนะทุกคนฟังก่อนนะ น้องโยไม่มีความหมายอิมิไน อิมิไนนะอิมิแปลว่าความหมายไนแปลว่ามี อิมิไนไม่มีความหมายพยายามสังเกตนะ เวลาที่เราเรียนภาษาสิ่งที่จะทำให้เราเก่งคือการสังเกต เมื่อกี้เสแต่พูดว่าอะไรอิมิไน แล้วก็เสแต่ก็แปลว่าอิมิแปลว่าความหมายไนแปลว่าไม่มี เอ้า เซ ถ้าเกิดใครสังเกตจะรู้สึกเซ ไม่มีความหมายทำไมไม่เอาคำว่าไนมาวางก่อนล่ะคะ แล้วก็ค่อยเอาคำว่าความหมายมาไว้ข้างหลังเหมือนภาษาไทยล่ะ นี่ไง ถ้าเราฟังเฉยๆ โดยไม่สังเกตสังกาใด ๆ เราก็จะไม่รู้ว่า เอ้ามาเรียงไม่เหมือนภาษาไทยนี่นา แต่ถ้าเราฟังอย่างสังเกตเป็นคนช่างสังเกตเหมือนจับผิดเพื่อนอะไรเงี้ยนะนึกออกปะ เฮ้ยทำไมวันนี้มันใส่ชุดนี้มาวะ เฮ้ยทำไมที่คอไม่มีรอยแดงๆวะอ่ะช่างสังเกตอะไรเงี้ยเออ ถ้าอะไรเป็นประมาณนี้นะจะทำให้เราเก่ง เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เสแต่พูดว่าอะไรนะ อิมิไนอิมิแปลว่าความหมาย ไนแปลว่ามีไม่มี